สวัสดีค่ะ หากพูดถึงการประกอบกิจการและธุรกิจแล้ว สิ่งที่ผู้ประกอบการควรคำนึงถึงควบคู่ไปกับสินค้า นั่นก็คือราคาสินค้า และใช่ว่าราคาสินค้าจะถูกอุปโลกขึ้นมากันได้ง่ายๆ หากขาดการไตร่ตรอง ก็อาจทำให้เกิดความไม่ยุติธรรมกับผู้บริโภค หรืออาจทำให้ผู้ประกอบการขาดทุนสร้างความเสียหายให้กับธุรกิจได้ ดังนั้นวันนี้รอบรู้เรื่องธุรกิจ จะขอพูดถึงกฎ เก้า ข้อของการตั้งราคาสำหรับผู้ประกอบการ โดยจะหยิบเอา สาม ข้อจาก เก้า ข้อ มาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันค่ะ เริ่มต้นเรามาทำความรู้จักกับการตั้งราคาสินค้า โดยคำนวณผลประโยชน์ของผู้ซื้อ ซึ่งเป็นการคำนวณผลประโยชน์ที่ผู้ซื้อจะได้รับจากสินค้าและบริการ โดยมีรูปแบบของผลประโยชน์แบ่งได้ สาม แบบดังนี้ หนึ่ง ลูกค้าได้รับประโยชน์จากการนำสินค้าไปใช้ และได้รับเงินเพิ่มขึ้น ซึ่งสามารถวัดได้จากการที่นำไปใช้และได้เงินเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ สอง ลูกค้าได้รับประโยชน์จากการนำสินค้าไปใช้ และได้ประหยัดมากขึ้น วัดผลได้จากเมื่อนำสินค้าไปใช้แล้วประหยัดมากขึ้นเท่าใด สาม ลูกค้าได้รับประโยชน์จากการนำสินค้าไปใช้ และได้รับประโยชน์ที่ไม่ใช่ตัวเงิน เช่นความสะดวกสบาย วัดผลจากเมื่อลูกค้าใช้สินค้าจากเราและบริษัทอื่น สินค้าใดให้ความสะดวกสบายมากกว่ากัน และเสียค่าใช้จ่ายถูกที่สุด โดยปกติราคาของสินค้าผู้ซื้อจะไม่ยอมจ่ายมากกว่าครึ่งหนึ่งของสามเท่าของสินค้าราคาทางเลือก เช่นสินค้าทางเลือก หนึ่งร้อย บาท ครึ่งหนึ่งของสามเท่าของสินค้าที่ลูกค้าไม่ยอมจ่ายมากกว่าคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กฎต่อมาคือการตั้งราคาที่ต่ำที่สุดและสูงสุด การตั้งราคาที่ต่ำที่สุดสำหรับสินค้าจะคำนวณมาจากต้นทุนผันแปร บวก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ส่วนราคาสูงสุดของสินค้าจะขึ้นอยู่กับคุณประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับ คูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งลูกค้าในที่นี้คือลูกค้าในกลุ่มเป้าหมาย ยกตัวอย่างเช่น ร้านพายที่ดีที่สุดจะมีต้นทุนผันแปรเพียง แปดจุดห้า เหรียญ ซึ่งราคาที่ต่ำที่สุดของพายคือ แปดจุดห้าหนึ่ง เหรียญ และตอนนี้ราคาโดยเฉลี่ยของร้านพายคู่แข่งอื่นๆ อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดห้า เหรียญ เป็นราคากลางของพาย ซึ่งราคาที่สูงสุดสามารถสูงได้ถึง สาม เท่าของราคากลาง คือ ยี่สิบแปดจุดห้า เหรียญ แต่ในขณะเดียวกันตัวเลขราคาที่ดีที่สุดควรจะเริ่มที่ ยี่สิบห้า เหรียญ แต่ถ้ายอดขายไม่เป็นไปตามที่คาดหมาย สามารถลดราคาลงได้พิเศษที่ ยี่สิบ เหรียญ หรืออีกกรณีหนึ่ง บริษัทแบตเตอรี่ สอง เอ ได้ทำการจดสิทธิบัตรในส่วนของ Extender Battery ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของแบตเตอรี่เก่าที่หมดอายุการใช้งาน ทำให้มีต้นทุนผันแปรอยู่ที่ สามจุดหกห้า เหรียญ ดังนั้นราคาต่ำสุดของแบตเตอรี่จะอยู่ที่ สามจุดหกหก เหรียญ ส่วนราคาสูงสุดของแบตเตอรี่จะคำนึงถึงผลประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับคูณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ากำหนดผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับที่ สี่สิบ เหรียญ ดังนั้นราคาสูงสุดของแบตเตอรี่จะเท่ากับ สิบ เหรียญ ในขณะเดียวกันถ้ากำหนดประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับที่ สิบห้า เหรียญ ราคาสูงสุดของแบตเตอรี่จะเท่ากับ สามจุดห้า เหรียญ ถ้าเป็นเช่นนี้ราคาสินค้าต่อต้นทุนผันแปรใกล้เคียงกับราคาที่สูงสุด จะทำให้ผู้ประกอบการไม่สามารถอยู่ได้ เพราะกำหนดผลประโยชน์ที่ลูกค้าได้รับต่ำ บริษัทจึงจำเป็นต้องลดทุนเพื่อให้ธุรกิจอยู่รอด และกฎอีกข้อหนึ่งคือการกำหนดราคาให้เหมาะสมกับแบรนด์ ราคาที่คิดจะตั้งให้สินค้าต้องมองไปที่ตราสัญลักษณ์หรือแบรนด์ โดยที่มองที่ภาพลักษณ์ของแบรนด์ ถ้าภาพลักษณ์ของแบรนด์เป็น low cost ราคาสินค้าก็ควรจะต่ำเพื่อให้สอดคล้องกับแบรนด์ ทางกลับกัน ถ้าแบรนด์ได้เปรียบคู่แข่งก็ควรตั้งราคาให้สูง ถ้าราคาที่ตั้งไม่สอดคล้องกับแบรนด์หรือสินค้าก็จะเกิดปัญหา แต่ไม่ควรละเลยทั้งแบรนด์และสินค้า ให้มองย้อนกลับไปว่าเกิดปัญหาที่ใดและทำการแก้ปัญหาต่อไป
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับกฎทั้ง สาม ข้อที่เราได้หยิบยกมาจากกฎ เก้า ข้อของการกำหนดราคาสินค้าสำหรับผู้ประกอบการ พอจะเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้ลองศึกษา หรือลองนำมาปรับใช้กับกิจการของท่านได้บ้างหรือเปล่า และหวังว่าเนื้อหาจากรอบรู้ธุรกิจในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ